สวัสดีเจ้ากู้คนเจ้า วันนี้น้องได้กิ๋นของตี้น้องอยากกิ๋นแล้วนะ คุณสามีน่าฮักที่สุดเลย นี่เจ้า แก๋งเห็ดถอบ เห็ดเผาะเจ้า เปิ้นไปเจอตี้ไหนตังใดมา เปิ้นซื้อหื้อเจ้า นี่น้องมาอุ่นเอาฮ้อนๆ เดี๋ยวมาทางนี้ ทางนี้ ซื้อมาถุงนึ่ง ก็ปอได้หายอยากอยู่เนาะ เฮาบ่ได้ไปเก็บเองเนาะ ในกรุงเทพฯ ได้กิ๋นนี่ก็ดีใจ๋แล้วเจ้า ได้กิ๋นแล้วเจ้า แก๋งเห็ดเผาะ บ้านน้องฮ้องเห็ดถอบ แตกตึ๊บในปาก ลำ สุดยอดเลยเจ้า ขอบคุณคนซื้อมาหื้อเน่อ น่าฮักที่สุดเลย เปิงใจ๋ที่สุดเลย มันจะข้อนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี่ซื้อเขามาน่ะเจ้า ปลาส้ม มา ลำลำเจ้า มีหอมแดงหั้นเนี่ย มีหอมแดงตวยเจ้า พริกใส่ก่อน ใส่ปลาส้ม เหนียวเหนียว อาหารชาวบ้านตี้แสนอร่อยเจ้า แก๋งใส่หน่อไม้เจ้า อย่างลำ เปิงใจ๋ขนาด วันนี้ได้กิ๋นแล้วเน่อ ได้กิ๋นกับข้าวถูกใจ๋ก็มีแฮงอย่างนักเจ้า ปลาน้อย สุดยอดเลย ลำที่สุดเลยเจ้า อยู่ในกรุงเทพฯ บ่ได้ไปเก็บเอง บ่ได้แก๋งเองเนาะ ได้กิ๋นเต้าอี้ดีใจ๋ขนาดเจ้า อิจฉาคนอยู่บ้านมาเมินหลายวันละ แซ่บ แซ่บขนาด ปลาส้มกะลำ กะลำเต๊อะเจ้าทุกคนเจ้า แก๋งเห็ดเผาะกะลำ สุดยอด สุดยอด ยอดของความอร่อย ความอร่อย กิ๋นกับหอมแดงกะลำนะ ปลาส้มนี่เนาะ มีคนถามน้อง ตกลงน้องเป๋นคนอีสานหรือคนเหนือ เป๋นคนเหนือแต๊ๆ เจ้า แต่อาหารทั้งภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยมันคล้ายๆ กั๋นนะเจ้า กิ๋นเหมือนกั๋น แล้วยิ่งมาอยู่กรุงเทพฯ นี่นะ เจ้าหมู่อีสานนักขนาดเจ้า กิ๋นแต่เปิ้น อะหยังกะลาหมด อาหารบ้านเปิ้น พอมาอาหารเหนือจ๋างไปจ้อย จ๋างคือมันไม่เผ็ด มันจืดอะเจ้า ลำๆ เจ้า เยี่ยม มันข้าวลำขนาด จะใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อน้องตวยเน่อ ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามตวยเจ้า ฝากฮับชมคลิปตวยนะเจ้า ขอบพระคุณนักๆ เลยเจ้า คอมเมนต์มาอู้ม่วนๆ กั๋นเนาะ แซ่บแซ่บ มีก้างน้อยนะ นี่เอาก้างออกก่อน มาเจ้า มากิ๋นข้าวลำๆ ตวยกั๋นเน่อ วันนี้คนบ้านนอกมาอยู่กรุงเทพฯ ก็ได้กิ๋นแก๋งเห็ดเผาะแล้วเด้อ จึงได้กิ๋นแก๋งเห็ดถอบแล้วเจ้า เขามีขายละ ลำขนาด แก๋งใส่หน่อไม้ ได้กิ๋นถ้วยนึ่งก็ปอใจ๋แล้วเนาะ สบายใจ๋แล้วเนาะ แซ่บๆ ลำๆ เจ้า กิ๋นลำกิ๋นแซ่บเจ้าทุกคนเจ้า <coughs> วันนี้น้องกิ๋นลำกิ๋นแซ่บก็ต้องขอตั๋วไปก่อนเจ้า เดี๋ยวกลัวว่าคลิปมันจะยาวล้ำไปเนาะ อันเนี้ยน้องจะกิ๋นจ๋นหมดนะเจ้า มันลำขนาดเลย ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วคอมเมนต์อู้กั๋นม่วนๆ เจ้า ขอบพระคุณทุกคนเจ้า ขอทุกคนเฮงๆ รวยๆ มีสุขภาพแข็งแรงเจ้า สวัสดีเจ้า